สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะนะ อย่าลืมลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคนนะคะนะ เก็บเห็ดมันปูฟินฟินด้วยกันค่ะ
เก็บเห็ดได้เห็ดอย่างใหญ่ และ Alright, okay, thank you.
เจ้าเบิ่งอันนั้นเด้อ เห็ดอีหยังเคยสปาไปเบิ่ง เห็ดอีหยังใหญ่เทะเลทลาอยู่ เห็ดอีหยังน่ะ ซอยข่อยเบิ่งเนี่ย อันนี้เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลายดิฉัน นี่ I'm here เห็ดผึ้งขาลาย เอาไว้ แล้วก็ไอ้นั่นนะโอ้ย เห็ดผึ้งขาลายทุกคน เห็ดผึ้งขาลายเบิ่งเบิ่ง โอ้ยได้เก็บน้ำเขาอยู่เด้อ โอ้ คือใหญ่แท้ล่ะ สองดอกด้วยกัน โอ้ยขาแข็งเป๊กเลย เดี๋ยวเราต้องตัดขาเอาเด้อ โอ้ยน่ะเธอเลยทาลายอยู่บ้างนะ ว้าย คือใหญ่แท้ โอ้เห็ดมันปูก็มี The yellow one here also darling. โอ้ยบัตชาบูเด้ ปาดเห็ด อีพออีเม โอ้ยแข็งโป๊กเลยอะ ปาดแข็งโป๊กเลยอะขาน่ะกินได้ นี่ได้บาทนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งโอ้เห็ดมันมันปูพวกเจ้า พวกเจ้าเบิ้ง มัวแต่ไปเที่ยวหลาย แก่ทิ้งหมดเลย ดูดิ อ่า โอ้ยเสียดายแท้ นี่ เบิ้งอันนี้ แก่ทิ้ง <laughs> ใครคักละ เฮ้ยเนอะ เก็บอันนี้ไว้กันด้วย อืม นี่มักคักท่านี้แท้ ปาด ว่าจะเห็ดจะวายแล้วนะออกเยอะกว่าเก่าอีกอะ คักมาแน่แท้ โอ้ยนออุ้ย ขาซ้ำ ผัวเก็บหมดแล้วนะข้างบนนะเห็ดสวยๆอะ พูดปาดหอบมาเลยเข้านะ ยังหนอ เวียนหัวบอพวกเจ้า ขออภัยเด้อ โอ้ยนอคักแน่ คักมาแน่แท้ <laughs> น่าก็ได้ตื่นเต้นก่อนจะได้กลับบ้าน เก็บเห็ด ก่อนกลับบ้าน โอ้ย โอ้ย สิ โอ้ยเนาะ เนาะเนาะ เด้อ มันเด้อมันเด้อ หลายครั้งแล้วเนี่ย เฮียเฮียพ่อใหญ่เรียกแล้ว เฮียดิไซ ไม่ออก มันก็ ยังไม่แก่เลยนะ นี่ โอ้ยากนะเพราะมันติดกับหญ้าไง ไม่ได้ละนั่น ฉีกขาดละ นี่งามคัก ที่รัก ฮัลโหล come here สุดยอด มาเด้อ โอ้โหงามคักงามเนี่ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอารามดีขนาด มันมีหญ้าบังอยู่เนาะ ก็เลย เห็นเห็ดไม่ชัด <laughs> ไม่ไหวแล้วพ่อใหญ่บอก ดูสิ มาเด้อมาเด้อ อยากกลับบ้านแล้วพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่อยากกลับบ้านแล้ว เบิ่งโอ้ยงามคักกำเนี่ย โอ้ยงามหลาย นี่ดิ โอ้โห แล้วฉันจะเก็บคนเดียวจะทันได้ไงพ่อยาย พูดนะ อีพ่ออีแม่ พ่ออีแม่เห็ด พูดนะ งามงาม คัก <laughs> ใกล้จะกลับก็เจอเห็ดเจอเห็ดอย่างนี้นะ ก็เลยบ่ได้กลับเด้อพ่อใหญ่เนาะ ไปไหน
Where it's easier to walk, that's all.
Easy to walk. เจ้าต้องถ่าคอยเด้อพ่อใหญ่เด้อ <laughs> ถ่าคอยเด้อว่าสั่นนะ นี่น่าจะอายุเยอะแล้วไหม อืมอายุเยอะแล้ว อันนี้อายุเยอะแล้วนะคะแต่อันนี้ ยังโอเค ดูดิ อันเดอร์มันเดอร์ คุณน่ะ โอ้งามค่ะ ถึงไอจะบานแต่ว่า ยังกินได้นะ ดูสิ อุ้ยดอกนี้คืองามแท้ละพวกเจ้า คุณนะ อุ้ยแตก อุ้ยเนาะ ทำเตียกซ้ำ เก็บสักหน่อยนะ งามเลย งามแต่ เบียร์เดฟอร์ที่รัก ดูดอกนี้กัน โอ้ ถึงจะเตียกแต่ก็สวยอยู่ อันนี้ก็ไม่ค่อยโดนแดดเนาะก็เลย สีเป็นอย่างนี้ ก็คือเห็ดมันปูนั่นแหละ งามคักงามเนี่ย เด้อ งามเด้องามเด้อ งามเด้อ งามเด้องามดา เอาสวยจริงๆนะ เห็ดมันปูด้วย โอ้ย แตกสับ ดูดูดูนะดูนะโอ้ จะก้าวเดินยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย บ่ไหวแล้ว มึงนี่ ดู โอเค โอ้ยเนาะ งามขนาด เบิ่ง ใหญ่คักใหญ่เลย โอ้ใหญ่ โอ้ ลุด โอ้น่ะ ใหญ่
โอ้ยพ่อใหญ่เก็บเห็ดได้เห็ดอย่างใหญ่ และ alright okay thank you.
ปุ่นนะโอ้ยคักหลาย เบิ่ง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  โอ้ย โอ้ยลำบากลำ ที่รัก did you come? Huh? You come or not? Oh, quite a lot here. เจ้าเบิ่ง โอ้ย ดี โอ้ น้อยๆหน่อย ดี พูดนะ ปาด อีพออีเม โอ้โหเก็บเห็ดก่อนเด้อพวกเจ้า พูดนะ Yes, darling.
โอ้ยเนาะ Do you see me? ค่อยละ พ่ออย่าหาเมียบ่พอแล้ว โอ้ยนะ <laughs> โทษขออภัยด้วยพวกเจ้าเด้อ โอ้ค่อยสิค้ำไปยากเด้อ พูดโอ้ยเนาะ Here?
I got a big one, darling.
<laughs> Right?
Mm.
ว้าว น่ะโอ้ยงามแต่งามว่ะ งามคักเนาะพ่อใหญ่นะ พูดนะ
Oh shit.
<laughs> We gonna cut
Oh, stuck together.
later.
Okay.
Yeah. Oh, dirty. อืม <laughs> มุกไหลแล้วเด้อ พ่อใหญ่เก็บเห็ด โอ้โห โอ้ยงามคัก เนาะ เดี๋ยวจะตัดขานะคะ นี่อีก โอ้ยงามคักเด้เนาะ มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเด้อทุกคนเด้อ นี่ งามคักหลาย งามคักหลาย คุณนะ โอ้ย มา ตัดขาไม่ทันแน่นอนเลยนะคะเนาะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยไปตัดขาทีหลังพวกเจ้า มาเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ลุ้นกันเก็บเห็ดส่งท้ายนะคะเนาะ จะกลับไทยแล้วเด้อ เขาในชอบหลบแบบนี้นะ อืม เห็ดนี่นี่นี่ เอาอยู่นี่ด้วย อุ้ย โอ้ยมันคักมันคัก อุ้ยเบิ้งเบิ้ง อุ้ยเนาะ พูดอะ Darling here. อุ้ย เห็ดน่ะดูสิ เนี่ย โอ้ยงามคักงามเนี่ย มาเด้อมาเด้อ เยนาเก็บเห็ดส่งท้าย จะกลับไทยแล้วนะวันที่ สิบเก้า วันนี้ก็วันที่เก้าทุกคน อุ้ย มันไหลเก็บเห็ดนี่คือสิคิดฮอดอยู่เนาะ กลับไทยก็ได้ นี่ เอา มันลูกเห็ดตัวนี่ ที่รัก You know what? <laughs> It's not the rain. It's not the rain. เอ้ เบิ่งอันนี้พวกเจ้าเบิ่ง ป้า นี่เบิ่ง อุ้ยงามคัก พวกก็ได้โยนซะ โยนเห็ดซะพวกเจ้า เบิ่ง โอ้ย นั่นน่ะ สวยมาก อุ้ยมันมันแตกอะ Why that broken like that? Very soft. นี่ชอบหลบอย่างนี้นะ โอ้โห นี่ อย่างเงี้ย หลบอยู่ในมุมมันก็ไม่เหลือง นี่ก็ได้เก็บบ้างแหละ
ค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
สวยค่ะ
ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนได้รับความเพลิดเพลินจากการรับชมการเก็บเห็ดของนานะคะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ